เดี๋ยวก็จะเริ่มจากข้างหน้านี้ก่อนนะทุกท่าน โอเค เดี๋ยวจะเริ่มลุยเลย เกียงเราไปไหนหมดนี่ เกียงไปไหนนะ เกียงปาดปูนนะ มัน
ไม่เทเลย
ไหน เกียงใบโพธิ์มีสามอัน เออเหรอ อยู่ไหน ในนี่เหรอ โอเค เอาตักปูนมา เอาก้อนเล็กๆ มาสิ เออ หาก้อนเล็กๆ มาใส่แถวๆ นี้นี่
การเกรงเหรอคะ
ปูนมันมีแต่ทรายนะนี่ ปูนเรามีแต่ทรายนะนี่
ปูนเนี่ยอะไรล่ะ
มีแต่ทรายเลยนี่ ใส่ปูนอีก ใส่ปูนอีก ปูนอีกนิดนึง
ที่ครุนะทรายนะซัน
บ้าก็ชอบคุย
อีกยังไม่ได้เจาะหนึ่งนะทองอนาคา
ก็เลยนอนมานะ บัวนะเดี๋ยวบัวนะ
เพราะว่าอันไหนที่เรื่องนี้
แต่ที่ลาเพื่อนจะ
เพื่อน ติดเดียวเลย อะไรก็ระบุญใช่ไหม
ติดนะ เดี๋ยวดู
อีกโกดก็อีกยาย อันนี้สูงทำไมนะ อีโตโตะปูนอยู่แล้วนะ
ลึกไหมนะ ลึกเลย ปูนไปกะวีกะลึก
อยากไปนี่ก็ปูน
ลิกไหมนะ ผสมปูนมันไม่ค่อยได้นะครับท่าน ใส่ปูนเพิ่มหรือยัง ใส่เพิ่มอีกเนี่ย ไม่ค่อย
ได้ปอกอีก
ก็ปิดด้านหน้านะทุกท่านให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวรอให้ปูนมันหมาดแล้วก็ไปใส่อีกนะฮะ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ